สานสัมพันธ์กับอิ้วเมี่ยนทั่วโลกแบบไหนอย่างไรค่ะ ทวนไหมคะ โอเค ถ้าหนูได้เป็นมิสอิ้วเมี่ยนไทยนะคะ หนูจะมีภารกิจหรือการเชื่อมโยงกับอิ้วเมี่ยนทั่วโลกแบบไหนอย่างไรค่ะ
ขอถามเป็นภาษาเมียนนะคะ กรรมการหนากาสิก้องเมยตู้เป็นมิสยูเมียนอีแหงเมยให้ไหนอให้จิวทงเฉาอ่า เหยียดจุ้งออกบัวแยยูเมียนไหนอใหม่ จะเอ๋ย จิวทง
แรงจริงสำหรับคำถามโอ ส่วนตัวแล้วเอียเป็นเมียนที่ เฉียวโซเชียลอยู่แล้วออก ไอเอียจะใช้สื่อโซเชียลในการสื่อถึง เตียเตาก็ไอเอียเป็นเมียนเซียแล้วก็ ทุกวันนี้เอียก็ยังเจียวิถีชีวิตของโบเมียน ในทุกๆวันแล้วก็ในในทุกทุกๆคลิปของเอียออก ลาง ย่างอาเจียอาปุนบัวเมียนเสียให้ไต่แจให้แทงแจให้เบ็นเมียนหรออีจันบัวเสียนั้นหนังให้เบ็นเมียนให้แทงแจ ส่วนตัวเอียนะเสียให้เนี่ยโอ เอียจะโจคลิปนำคลิปเจียมิงเป็นคลิปออกปุนว่าเมียนหมัวต่อยทั่วโลกตุ้มหม่างกองเออเอาบัวน่ะเป็นเมียนเสียสวยห้าหานออาจุ คงบัวเย ว่าสิบเมียนสิบเมียนอยู่ว่าอ๋อ เมียนหมายเหี่ยวตัวกองฮานอกอง เอาไว้เนี่ยประเพณีไหว้บรรพบุรุษบุญยงว่าอยากจะใช้นำสื่อโซเชียลนะอันนี้ช่องนะออกเป็นในการสื่อแถวอีเมียนโลกโอ แรงจริงช้ำ
แรงจริงอ่ะน้อง ไม่ก้อยสำหรับคำตอบอ่ะ เจมี่ก็เป็นคำถามที่สองให้กับสาวงาม เอ็ม ศูนย์ สี่ นางสาวพินิดาตระกูลพิทักษ์กิจ เชิญคำถามจากคณะกรรมการ
เขาได้พูดถึงว่าการเดินทางมาคนเดียว
เอ่อ เจ้านอนไหนไหมไหนตั้งในประเทศอ่าแฟ เซ่เซ่ ไหนตั้งบัวออก ปวดบัวเสียดสวยได้ว่าสุนจินแต่นั้นมันหนาไหนเนี่ย ไอ้ไหนกันนายออกก็จังหวะออก เอ่อท่านมีแนวทางในการแนะนำ น้องๆอิวเมียนนะน้องเรานะครับรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของอิวเมียน แบบ ปฏิบัติได้จริงๆทบทวนไหมทวนใหม่ไหม ท่านมีวิธีการหรือแนวทางในการ แนะนำน้องๆในการรักษา ประเพณีวัฒนธรรม ของอิวเมียนแบบปฏิบัติได้จริงๆ เชิญครับ
อ่าโทษว่าไหนเป็นเมียนว่าออกสิก้องไม่ตู้เป็นอ่าเสียจวย เงียนิ้งออกอีหมวนมวยอ่อยให้ฮานอ อ่าจิบเจนไฟโตเจนบัวเยเมียนเยเลยฟิงไฟ ตรงเจเอโตออกเจนมิง ไม่ฮานอไม่เจออก คุณไม่เตาโอ
แหลงจริงนมว่าหน่ายโอ ก้องหน่ายกะเอีย สามารถแบบปุนบัวในเด็กรุ่นใหม่อนุรักษ์และรักษาบนวัฒนธรรมประเพณีอิ้วเมียนฮะโน ตุนะออกบัวจุยอมรับคำว่ารักษาอนุรักษ์ก็คือปุนนินคงเดิมเมื่อบัวจุยอมรับก็เซปัจจุบันเด็กอิ้วเมียนรุ่นใหม่นะเนี่ยแล้วบัวจะเยเล็งเห็นได้สองข้อก็คือหนึ่งบัวเยเมียนว่าอยู่อิ้วเมียนปัจจุบัน ยุคปัจจุบันนะหรือว่าหนงไฮหนงเมียนว่ากองส่วนใหญ่แล้วว่าหนงภาษาไทยกลางในการสื่อสาร น้ำตองในเอียไหออดปุน บัวออดตู้กองว่าเป็นเมียนว่าช้ำแต่โอแองประเด็นที่สองก็คือบนเยเมียนลัวโฮออ อาจูเองยอมรับและเข้าใจว่าบัวอีจันปัจจุบันนั้นบัวไม่สามารถใส่ชุดอิ้วเมียนดั้งเดิมในการดำรงชีวิตตู้บัวแต่อาจูหมายการประยุกต์ห้าโดมเที่ยวบัวเดินแฟชั่นโชว์ก็คือเป็นการเป็นอิ้วเมียนประยุกต์ไปในตัวออกเพื่อที่จะปุนเหมาะกับสภาพบริบทของปัจจุบันนะโอห้างไฮอยู่ป่าแต่แห่ออปุน เมียนหมัวต่อยตัวฮิวตัวก็เซบัวเมียนเนี่ยมีดีและมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้ค่ะแหลงจริงช้ำ
แรงจริงว่าเตาออกกับ เอ็ม ศูนย์ สี่ นางสาวพินิดาจะมิ่งออกเป็นว่านายปุ้นเทาเสียจวย เอ็ม ศูนย์ ห้า นางสาวเหมือนฝันเต็มจิรวัตรออกโทว่านาย กรรมการออก
ขออนุญาตเป็นภาษาไทยนะครับ คุณจะใช้เอกลักษณ์อะไรในอิวเมียนนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้โลกได้รู้ครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ คุณจะใช้เอกลักษณ์อะไรในอิวเมียนของเรานะครับ ประชาสัมพันธ์ให้โลกได้รู้ครับ ขอบคุณครับ
อ่าเป็นเมียนว่าเซเมยไอ้หนงให้ยงออกปุนเมียนให้หิวตุกองบุญน่ะเป็นอิวเมียน ข้างนอก คุณจะโหเตาโอ
โอ้ แรงจริงสลับน้อมว่านายโอ ก้องเป็นไอเยียอหนุ่งพยุงตรงเป็นบัวเมียนอ่าถิงจบปุนอ่าอนุรักษ์บัวเมียนออ ไอเยียเซ บัวอีจานะบัวเมียนมาต่อยอ่ะหมั่งให้ดาวอย่าปอดไม้ชงออ ไอเยียไหนเซหนงบัวยี่ชงโอเอาบัวยี่ชงแหนจิ๋วเก่งหนงเฮี้ยวหนงชาโจนินใต้แอเอาบัวชงแหนเป็นเอาบัวยีเอกลักษณ์ฮะเต้าแต่ตู้แต่ปอดได้หิ้วก้องโอไหนเป็นอิวเมียนยาบัวยีเมียนยีชงแหน ฮะเต้าแต่ปอดอย่าหิ้วเย่ง แองอีจันออกบัวเจ้าชงเนี่ยมีจับโจลุยโฮโลไฮไฟจันหวานเหี่ยวโจแฟชั่นแองเจ้ามีเหยียเฟซเหยียฮยุงโชอ่าโซเชียลไอจีโลไฮเซปุนลุงเดียตุหมังตุปอดแองชงแหนนเจก้องกวยชงชงไหนนินใหม่นินยีลายเอกลักษณ์โลไฮโอใหม่ลายเจียวลายส้มงานเปียงยุงโลไฮนินแสดงถึงความเป็นมาของบัวเมียนเยเซออยนำเสนอหยุ่มบัวเมียนยีชงโอแรงจริงช้ำโอบัวเมียนเหมือตอย
Laengz zingh Lai Hin orqc, waac-dau tengx กรรมการ เป็นยัง orqc, tengx กรรมการ kouv hnyouv deix nyei orqc, weic zuqc dauh dauh yaac dau duqv longx nyei orqc. Hnangv naaic norm ziangh hoc orqc, mbuo bun siec.